ก็ดีครับ แต่มันก็ตอนนี้มันหากระถินยาก
ก็ดี อ๋อ หากระถินยากเพราะคนเริ่มเลี้ยงเยอะแล้ว
ครับคนเรื่องเยอะแล้ว
เอ ถ้ามีคนอยากเลี้ยงแพะครับอยากแนะนำว่าอะไรข้อควรระวังของการเลี้ยงแพะนะครับนะครับนี่ครับ แต่ว่านี่ค่อนข้างจะตื้นเกินไปนะครับนะครับ จะมีบ่อที่โอเคอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นลึกๆ มันจะโอเคมากๆ
อ๋อต้อง
อย่างนี้เนาะส่วนตัวเมียนี่ลูกนะครับปาก
มันพัดจะเป็นจะตายไปถูกหรือเปล่าของเรา
ส่วนตัวเมียนะครับ
เห็นว่ามันน่าจะดีอะไรพอดี พ่อเขาก็ดู หนูพุกใหญ่ชัยภูมิ
อ๋อครับผม
อ่าติดตามเรื่อยเลย
อ๋อครับผม
พอติดตามมาเรื่อยก็เห็นว่าน่าจะดี
อ๋อดู
มาลัยจ้ะ
แม่มาลัยครับ คิดยังไงเนาะถึงอยากเลี้ยงหนูเนี่ยชุดสองชุดไม่แอบแบ่งไปเนี่ยครับเนี่ย
เออ ก็อยากจะได้อย่างเขาอะ
อยากได้ หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับตำบลลำละลายนะครับเนาะ
ตำบลนิคม
นะครับ
ลำอะไร
นิคมลำนาลายใช่ไหมครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งนี้เป็นเจ้าที่สองครับเมื่อเช้าไปส่งที่วิเชียรมานะครับก็เข้ามาที่นี่ค่อนข้างบรรยากาศดีครับพื้นที่เลี้ยงหนูก็เป็นอยู่ใต้ต้นไผ่เนาะก็ผมว่าบรรยากาศดีมากครับไม่ต้องทำโรงเรือนก็ได้ครับแบบนี้นะโอเคผมพาแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณพ่ออะไรครับผม
ชื่อประยง
คุณพ่อประยงชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อยงครับ
ชื่อยงคุณพ่อยงอยู่ที่นี่อยู่ไหนครับพ่อหมู่บ้านอะไรครับ
อยู่หมู่บ้านใหม่สุขเจริญ
หมู่บ้านใหม่สุขเจริญ
ตำบลนิคมลำนารายณ์
ตำบลนิคมลำละลาย
อำเภอชัยบาดาล
อำเภอชัยบาดาล
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีก็ห่างจากตัวลำละลายจุดชัยบาดาลไม่กี่กิโลเนาะ
ขับสามโล
สามโลนิดหน่อยนะครับเนาะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาแถวนี้ก็ที่นี่ผมว่า เป็นแหล่งอาหารหนูเยอะมากครับที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกมันสำปะหลังข้าวโพด
ครับ
ใช่ไหมครับราคาค่อนข้างถูกเนาะ
ครับ ครับ
นะครับคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับคุณพ่อ
ก็ <laughs> คิดยังไง ทีแรกเลี้ยงแพะอยู่
ทีแรกเลี้ยงแพะครับแพะเป็นยังไงครับก็คือ
ครับ แพะก็ดีครับ แต่มันก็ตอนนี้มันหากระถินยาก
ก็ดี อ๋อหากระถินยากเพราะคนเริ่มเลี้ยงเยอะแล้ว
ครับ คนเรื่องเยอะแล้ว
เอถ้ามีคนอยากเลี้ยงแพะครับอยากแนะนำว่าอะไรข้อควรระวังของการเลี้ยงแพะนะครับควรควรจะระวัง
อื ก็อะไรดี
อะไรดี ที่มันทำให้เกิดโรคตายง่ายนะแพะ
<laughs>
มันเกิดโรคอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับส่วนใหญ่
ไม่ ไม่เคยเจอปัญหานะ
ไม่เคยเจอแสดงว่าแพะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ครับ ไม่มีปัญหา
ปัญหาก็คือ ใบกระถินเริ่มหมด <laughs> จริงๆก็คือการเลี้ยงแพะผมไปดูลูกฟาร์มที่อยู่เทพสถิตเขาไม่ใช้กระถินเลยครับเขาใช้
ครับใบกระถินเริ่มหมดครับ
หญ้าเนเปียเป็นหลักนะครับ
ครับ แต่ผมไม่กินไปซื้อมาไม่กิน
ใช่ไหมครับ
ครับไปซื้อมาใส่ไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับผมที่
กฐิน
ที่เอ่อ ราชบุรีเหมือนกันก็หญ้าเป็นหลักเขาไม่ได้ให้กระถินเพราะว่ากระถินมันหายากมันมันใช้เวลาเยอะถ้าเราปลูกไว้ได้เราก็ไม่ต้องไปหาที่อื่น
ครับ
โอเคครับโอเคไปคุยเรื่องหนูกันดีกว่านะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากเลี้ยงหนูเนี่ยครับ ไปเจอที่ไหนยังไงทำไมถึงรู้ว่าเขาเลี้ยงหนูกันครับผม
ก็เจอเออชัยภูมิบ้านแท่นชัยภูมิเนี่ย
อ๋อ
ก็ดูคลิปอยู่เรื่อยๆทีแรกจะเลี้ยงปู
ครับ จะเลี้ยงปู
<laughs> ก็ทำโครงไว้จะเลี้ยงปู
อ๋อจะเลี้ยงปู
เลยไปเจอคลิปหนูค่ะก็เลยเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนใจเป็นเป็นหนูเลย
ครับ
ก็เลี้ยงปูก็ไม่สายแล้วก็ยังทันอยู่แต่ผมเคยมาแล้วปูก็แล้วแต่ชอบ
ครับ ครับ
<laughs> โอเคพาผมไปดูบ่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้บ่อก็อยู่ใต้ต้นไผ่เนาะเป็นบ่อเปิดนะครับอันนี้บ่อเปิดแต่ว่าจะทำหลังคาอยู่ไหมพ่อ
ทำอยู่ครับ
จะทำหลังคาอยู่แต่ตอนนี้คือมันยังหน้าแล้งอยู่เนาะ
ครับ
ยังทำไม่เสร็จก็เอาหนูมาลงก่อนนะครับ
เอาหนูมาลงก่อน
นี่ครับก็ดูครับดูในรวนของบ่อก่อนบ่อที่นี่ครับราคาเท่าไหร่ครับพ่อพ่อนี่
ชุด สามร้อยห้าสิบบาท
ชุดสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าค่อนข้างแพงนะครับบ่อใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ข้างบนนี่มันร้อยสามข้างล่างสองร้อยห้า
อ๋อข้างบนร้อยสามข้างล่างสองร้อยอ๋อจริงๆมันมันแพงกับข้างล่าง
ข้างข้างล่างครับ
ข้างบนไม่เท่าไหร่ข้างบนก็ใกล้ก็อยู่ที่ราคาที่เหมาะสมร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ
นี่ทีนี้ขอลดเขาสามร้อยห้าสิบ
อ๋ออยู่ขนาดกลาง
พอเราเอามาเป็นร้อยไง
โอเคก็ทำระบบน้ำครับนี่ครับใส่กันกัดเรียบร้อยนะครับนี่นี่ครับมาดูนี่ครับระบบน้ำนี่ครับนี่อันนี้บอกว่าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับแต่ว่านี่ค่อนข้างจะตื้นเกินไปนะครับนะครับจะมีบ่อที่โอเคอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นลึกๆมันจะโอเคมากๆต้องลึกครับที่ระบายน้ำต้องลึกแล้วก็รูใหญ่ถึงจะโอเคถ้าไม่ลึกรูไม่ใหญ่เนี่ยเขาจะ
อ๋อต้องทำให้ลึกกว่านี้ อืม
ค่อนข้างจะเขี่ยขึ้นมาเหมือนเดิม อ่าโอเคนะครับ
เดี๋ยวที่เหลือก็ได้ทำให้ลึก
แล้วตอนนี้ก็ทำฝาเนาะ
ครับ
ฝาเราก็ทำเปิดปิดแบบนี้ครับเนาะ นี่ครับอันนี้ขนาดฝาบ่อก็หกมิลนี่ครับหกมิล นะครับทำฝาได้ใช้บานพับแบบนี้นะครับการใช้บานพับข้อควรระวังคือข้างล่างนี้ครับต้องต้องใส่ไม้แบบนี้นะครับถึงจะอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับถ้าไม่ใส่ไม้ครับถ้ายึดกับตัวนี้เลยเนี่ยจะมีปัญหานะครับก็คือมันจะแตกเนาะเพราะมันเป็นกระดาษ นะครับมันจะแตกมันจะผุง่ายมันเป็นซีเมนต์เนาะแต่ถ้าใส่นี้มันจะยึดอยู่นะครับคุณพ่อก็ทำได้โอเคมากแล้วก็เจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โอเคเอออันนี้อันนี้ นี่ครับ อันนี้เจาะรูไว้บนฝานี่ก็โอเคมากๆครับนี่ นี่ฮะอันนี้ก็ทั้งหมดกี่บ่อครับพ่อตรงนี้
ตอนนี้สี่สิบบ่อสี่สิบเอ็ดบ่อ
สี่ สี่สิบเอ็ดบ่อเนาะก็โอ้ก็จริงๆถ้าฝาบ่อไม่ได้เจาะรูครับก็สามารถเลี้ยงกลางแจ้งได้เลยเพราะตรงนี้มันจะร่มทั้งวันนะผมว่าเนาะ
ครับลมทั้งวันโดนโดนแดดพักเดียว
ร่มทั้งวัน ครับผมว่าดีครับถ้าเป็นแบบนี้เราแทบไม่ต้องทำโรงเรือนแต่คุณพ่อก็อยากทำอยู่เนาะ
ทำมีเพราะว่ามีหลังคาคอกแพะอยู่
อ๋อมีทุกอย่างแล้ว
ครับ
<laughs> เปลี่ยนจากแพะเป็นหนู
เรื่องแพะเป็นหนู
<laughs> ก็ ดีทั้งทุกอย่างนะครับพ่อเนาะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าหนูก็คือ
ครับ
การใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปตัดต้นกฐินข้อดี
ครับ ครับมันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
<laughs> แต่ต้องลองดูครับว่าอะไรมันจะยังไงเนาะพ่อเนาะเรายังไม่รู้
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องลองดูก่อน
เพิ่งจะเริ่มมาครับ
โอเคถ้ามีคนสนใจครับพ่ออยากเลี้ยงหนูอยากมาชมหนูที่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมพ่อ
ได้ครับได้ครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหนอีกรอบครับผม
อยู่บ้านใหม่สุขเจริญ
บ้านใหม่สุขเจริญเอาหน้ากากเอานิดนึงครับผมให้ท่านผู้ชมเห็นหน้านิดนึงหล่อๆนิดนึงครับ
บ้านใหม่สุขเจริญ
บ้านใหม่สุขเจริญตำบลครับ
ตำบลนิคมลำนารายณ์
ตำบลนิคมลำนาลายครับ
อำเภอชัยบาดาล
อำเภอชัยบาดาล
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดนะครับก็ใครที่สนใจครับอยู่แถวชัยบาดาลนะครับหรืออ่าลำนาลายหรือที่ไหนแถวรอบนี้นะครับเนาะ
ครับ สีเทพ
สีเทพใกล้ๆครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ใกล้ๆครับ
บ่ออ่าฟาร์มหนูที่คุณพ่อที่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมพ่อ
โอ้ก็ยังไม่มีเพราะยังจะเริ่มเลี้ยงไงก็เราก็ยังไม่รู้อะไรมากอะเนาะ
<laughs> ครับผมปกติทำอะไรครับเลี้ยงแพะแล้วก็ทำไร่มัน
<laughs> เลี้ยงแพะ ทำไร่อ้อมมันอ้อยข้าวโพดอะไรว่า
อ๋อครับก็ธรรมดาที่บ้านเรานะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับก็จริงๆก็คือเรามีปลูกอาหารหนูอยู่แล้วก็สบายเลยแทบไม่ต้องซื้อ
ครับ
โอเคครับวันนี้ผมหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับคุณพ่ออะไรครับผม
พ่อประยงครับ
พ่อพยงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ไปเลยผมพาไปหาเจ้าของเขาเลย
ชื่อแม่อะไรครับผม
คำพรจ้ะ
แม่คำพรคุณแม่ครับตอนคุณพ่ออยากเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงบ้างครับผม
เขาขายชนกันอยู่แล้ว
ก็ตอนแรกก็จะขายได้ไหม
อ๋อคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกเลี้ยงแพะอยู่
เออ
อ่า ก็คุยว่าจะขายได้ไหมแต
ใช่ ร้อยยี่สิบเก้าแปลงห่นึ่ง
ในพี่ในน้องก็
ร้อยยี่สิบเก้าหรือสองแสน
เห็นว่ามันน่าจะดีอะไรพอดี พ่อเขาก็ดู
ก็ไม่รู้แต่แถวนั้นมันก็น่าจะผ่านนะมัน
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิ
อ๋อ
อยู่
อ่าติดตามเรื่อยเลย
ครับผม อ๋อครับผม
พอติดตามมาเรื่อยก็เห็นว่าน่าจะดี
อ๋อดูจนหลอนใช่ไหมครับ
จ้ะ
<laughs> ดูจนหลอนเลยเอาขายก็ขาย
จ้ะนั่นแหละ
อ๋อโอเคครับผม
อ่า
อ่าคนนี้ทำไมร้องจังเลยสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อน้องอะไรครับเนี่ย ชื่อน้องอะไร
มีคุณครับมีคุณครับ
โอ้ยชื่อน้องอะไรครับ
มีคุณ
หรือคุณเหรอ
<laughs> มีคุณ
<laughs> ไปดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็แอบมาแบ่งสองชุดนะครับ อันนี้ก็แอบมาแบ่งหนูสองชุดสวัสดีครับคุณแม่ชื่อแม่อะไรครับผม
มาลัยจ้ะ
แม่มาลัยครับคิดยังไงเนาะถึงอยากเลี้ยงหนูเนี่ยชุดสองชุดไม่แอบแบ่งไปเนี่ยครับเนี่ย
เออ ก็อยากจะได้อย่างเขาอ่ะเพราะว่าได้ดีใช่
อยากได้อย่างเขา อ๋ออยากลองดูใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่
โอเคครับเขาเล่าว่าหรือยังไงทำไมถึงอยากเลี้ยงกับเขาเนี่ย
จ้ะ อ่ะมองไปดูหลายฟาร์มแล้วดูเอ๊ะเขาก็ดีนี่นะก็เลยได้
อ๋อ โอเคครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวผมมา
กด subscribe ให้หรือยัง